นี่แหละครับ แมคโครตัวที่เราย้ายมาเมื่อตอนบ่าย ตอนนี้มาอยู่ที่ สะพานบางตะเพียน หมู่หกบางตะเพียนนะครับ กำนันหนุ่มออกมาบัญชาการอยู่แล้วก็ เกิดอุบัติเหตุ <laughs> เกิด เหตุเหนือความคาดหมายนิดหน่อยสลักเราก็ไม่รู้ว่าเขาบอกว่าสลักแมคโครหลุด เลยหยุดหยุดทำงานไปไปพักใหญ่เลย นี่ครับ แมคโครตัวนี้ก็จะเคลียร์สว่างนะครับนี่ให้ลอดใต้สะพานไป แล้วแมคโครตัวที่ผมย้ายมานะครับ จะไปรอเก็บอยู่ที่ สะพานหน้าประตูสำเภาทองนะครับ ตัวตัวนี้มีหน้าที่เคลียร์สว่างนี่ ให้ให้ไหลไปตามลำคลองนู่นนะครับแล้วก็ไอตัวที่ย้ายมาจากประตูรอสี่ขวา เอ่อทราบว่าเพิ่งถึงประตูสำเภาทองเหมือนกันแล้วก็ เดี๋ยวเก็บเก็บสว่างด้านบนให้หมดเลยแล้วก็เดี๋ยวก็เก็บตรงนี้ด้วยเลยเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็อยู่ห่างกันไม่เท่าไหร่นะครับ กำนันสุวรรณแกบัญชาการอยู่กำนันเป็นไงบ้างกำนัน
พอดีเรากะว่าจะไม่มืดแต่เนี้ยเราไม่กลัวว่าสว่างเราจะเสร็จหรือเปล่า
<laughs> ทำไมวะ
แต่วันนี้ยังไงเราต้องให้เสร็จเพราะถ้าไม่เสร็จเนี่ยฝนตกมาจะบางพักจะอันตรายที่สุดแต่ประมาณสามสี่สิบเมตรสามสี่สิบเซนถ้าท่วมตรงนี้ไฟเข้าทุ่งนาชาวบ้านเดือดร้อนมากมาย
อ่า อ่า อ่า
วันนี้ยังไงเราต้องให้เสร็จสองอีกสองประตู
เพราะเพราะว่าผู้ใหญ่รองบอกว่าถ้าคืนนี้ขึ้นแบบเมื่อคืนนี้เรียบร้อย
ใช่ไม่ทันไม่ทันยังไงเราต้องช่วยกัน
นี่
ไม่เสร็จไม่เลิก
ก็คือยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้น้ำเดินสะดวกให้ได้ละครับคืนนี้นะครับ
ไปมาไปมา
ทีมงานสู้กันยันว่างมันบอกว่าไม่เสร็จไม่เลิกนะครับนี่
ยังไม่ไหลแล้วยังไม่ มาพอพอ ไปมาไปมา
ครับ
ไปแล้วไหลแล้วไปมา
ไอ้แบคโฮตัวที่
ดีมากดีมากไปมาไปมา
ย้ายมาเมื่อตอนค่ำนั่นตอนนี้
ไหลแล้วไปมาเลย
ทำงานอยู่ตรงสะพานทองเรียบร้อยแล้ว สองจุดนี้ก็จบแล้วนะครับหมดนี่แล้วก็ไปเก็บตรง สำเภาทองขึ้น ซ้ายขวาตรงนั้นจบเลยครับ
มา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 เรื่อยเรื่อย
พอพอเราเขี่ยนี่ไปหมดแล้วเดี๋ยวแมคโครตัวนี้ จะไปรวมที่สำเภาทองแล้วก็อยู่คนละฝั่งคลองแล้วก็เก็บขึ้นทีเดียวเลย จบแบบเบ็ดเสร็จเลยครับ
ไหลได้แล้วไหลได้แล้วดีมามาเรื่อย
นี่ครับ ผมรู้ยังไง หมู่เจ็ดบางพลับผู้ใหญ่จำลองต้องรอดแล้วก็ นะครับมันมันมันเดือดร้อนกันไปทั่วแหละไม่ว่าจะเป็นต้นตาลไม่ว่าจะเป็นบางเคียน วันนี้ถ้าน้ำขึ้นน้ำขึ้นแบบนี้ตลอดแล้ว เราไม่สามารถผลักดันน้ำออกสู่แม่น้ำท่าจีนได้นี่ ไม่รอดกันทั้งหมดเลยครับ ครับ เพราะว่าร้อยละเก้าเก้าสิบเก้าอ่ะผมว่ายังไม่ได้เกี่ยวข้าวกันเลย นะครับชาวนา ทุ่งสองพี่น้อง บางพลับ ต้นตาลบางเลนบางตะเคียน นี่ครับ ปีที่แล้วก็เรียบร้อยไปปีหนึ่งแล้วถ้าปีนี้ถ้าท่วมปีนี้ ไม่ต้องไม่ต้องนึกเลยนะครับว่าพวกเขาจะเป็นยังไงกันเนาะ สู้กันไปครับพี่น้อง ผมผมว่า ในในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีแหละวันนี้ วันนี้อย่างอย่างปีที่แล้วเนี่ยบางทีเราก็ตั้งตัวกันไม่ทันเพราะเราไม่คิดว่าน้ำมันจะเยอะขนาดนั้น เรามาสู้เอาตอนปลายมือแล้ว แต่วันนี้เราได้มีโอกาสตั้งป้อมสู้กันตั้งแต่วันนี้ก็ ต้องต่อสู้กันไปแล้วครับ เนี่ยนี่นี่ที่เห็นนี่ชลประทานเก็บตลอดเวลานะครับแต่อย่างที่ผมบอกว่า สวะจากตอนบนมันก็จะไหลลงมาตอนล่างมันก็จะไหลลงมากัน คือเราเราเป็นพื้นที่ตอนล่างสองพี่น้องนี่พื้นที่ตอนล่างเลยเพราะว่าหลุดสองพี่น้องก็จะลงแม่น้ำท่าจีนแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ เราเราก็ต้องต้องเก็บก็ไปจะพยายามเก็บให้สะอาดที่สุด แล้วเมื่อตอนเย็นนี้ก็ประสานกับโยธาไว้แล้วว่า ไอ้บางส่วนที่เราเราไม่สามารถเก็บทันเลยก็เดี๋ยวจะมี เรือโยธาสองจุดนะครับหน้าประตูเอ่อ บางสามหนึ่งลำหน้าประตูสำเภาทองหนึ่งลำ นะครับเพื่อที่เตรียมเก็บผักตบชวาที่บางทีเราตักไม่ทันแต่ เป็นไปได้แล้วเราอยากจะเก็บให้หมดเลยด้วยซ้ำครับครับ อย่างที่ท่านเห็นเมื่อกี้นี้ที่ ประตูล้อสี่ขวานี่กองกันเป็นภูเขาเลากาไปเลย นะครับซึ่งจริงๆแล้วกำจัดแล้วมันก็มาอีกกำจัดแล้วมันก็มาอีกนะครับแต่วันนี้ เชื่อได้เลยว่าชาวบ้านไม่ยอมให้มัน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 ติดแล้ว เพราะว่า เขารู้เขารู้ชะตากรรมเลยว่าถ้าสว่างมาอัดตรงตามประตูของพวกเขาแล้วข้าวเขาไม่ได้เกี่ยวแน่นอนเพราะนั้นวันนี้เราเราทำความสะอาดแล้วผมเชื่อว่า เดี๋ยวพวกผู้นำชุมชนพวกชาวบ้านก็จะคอยช่วยกันดู เมื่อสวะติดตรงสะพานไหนก็ช่วยกันเก็บช่วยกัน เขี่ยละครับนี่ครับ
เดี๋ยวไปไล่ข้างๆไปไล่ข้างๆไปไหลเข้าไป ไล่ข้างๆละ
มีไม่เยอะนะครับ ตรงนี้มีไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่เยอะเท่าไหร่ไม่เหมือนเอ่อหน้า หน้าประตูรอสี่กว่านะครับ
ไหลแล้วไหลแล้วข้างแล้ว
ดังนั้นตรงนี้เดี๋ยวแป๊บเดียวน่าจะเสร็จ
สวยสวย
แป๊บเดียวน่าจะเสร็จตรงนี้แล้วเดี๋ยวก็
ดันไปดันไป
ไปลุมกันตรงประตูสำเภาทอง
เออ
เพราะว่าชลประทานได้เอาทุ่นกั้นไว้แล้ว ซึ่ง สว่างคงไม่ไม่เล็ดลอดออกไปแม่น้ำท่าจีนแน่นอน เราก็จะเก็บกันให้แบบ ให้เต็มที่แหละครับ นี่นะครับ นี่แมคโครไอตัวยักษ์ใหญ่นี่ที่เราย้ายมาเมื่อตอนค่ำนะครับ ตอนนี้ ปฏิบัติหน้าที่แล้วที่ประตูน้ำสำเภาทองนะครับ นี่ นี่ครับเก็บผักตบชวาขึ้น เราพยายามจะเก็บให้ ให้เต็มที่แหละครับ เป็นไม่ได้เราไม่อยากให้ออกไปสู่แม่น้ำท่าจีนเลยแหละนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยว สวะตรงที่กำนันสุวรรณเนี่ยนะครับไขมามันก็จะมารวมอยู่ตรงนี้แหละแล้วเดี๋ยวพอไขตรงนู้นเสร็จแมคโครกำนันสุวรรณมาตัวคราวนี้มันจะยืนซ้ายขวาเลยครับเก็บขึ้นซ้ายขวา วันนี้ต้องเอาให้จบนะครับวันนี้ต้องเอาให้ต้องเอาให้เลี่ยมไม่ได้แล้ว ครับ นี่ ประตูน้ำสำเภาทองนะครับ จริงๆแล้วตรงเนี้ยมันมันมันเป็นคอขวด เพราะว่า ตรงสะพานเนี่ยมันมันมันแคบ แล้ว วัชพืชมันมักจะมาอัดตรงคอสะพานนี่แหละครับพอมันอัดเสร็จแล้วเนี่ย น้ำไม่ไหลเลยแหละครับ อย่างอย่างปีก่อนนู้นนะครับ เอ่อสว่างเนี่ยมาไหลมันมาอัด แป๊บเดียวจริงแป๊บเดียวจริง ตำบลต้นตาลรองเนบอกว่านายกน้ำขึ้นครึ่งหน้าแข้งแล้วรถวิ่งไม่ได้แล้วครับ แต่เพราะว่าพอเราเปิดน้ำตรงนี้ได้แป๊บเดียวน้ำก็ลงเหมือนกันนะครับเพราะนั้นตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่สุดแหละ ครับที่จะผลักน้ำผลักดันน้ำ จากคลองสองพี่น้องนะครับลงสู่แม่น้ำท่าจีน คลองรอสี่ฝาอย่างที่ผมบอกมันจะเป็นตัวตัดน้ำตัวสำคัญเลยนะครับ เพราะว่าน้ำจะใช้ระยะเวลาในการเดินทาง ลงสู่แม่น้ำท่าจีนแค่ สิบจุดสี่ กิโลเมตร สิบเอ็ดจุดสี่ สิบเอ็ดจุดสี่ แต่ถ้าน้ำไหลไปตาม ปกตินี่มาลงที่ประตู บางสามนี่นะครับ น้ำใช้ระยะเวลาในการเดินทาง ยี่สิบห้า กิโลเมตร เมื่อกี้ท่านรองสุวัฒน์จันทร์สว่างนะครับแกก็โทรมานะครับเป็นห่วงเป็นใยนะครับบอกว่าเอ้ย นาดเป็นยังไงบ้างแล้วก็แมคโครอบจทำงานตรงไหนก็นำเรียนท่านไปว่าแมคโครอบจนี่นะครับเก็บอยู่ที่ประตูน้ำบางสามนะครับ แมคโครคอยาวของอบจนะครับ เก็บสวะอยู่ตรงที่ประตูน้ำบางสามนะครับ ส่วนกำนันพุกนี่ก็เก็บอยู่ ทั้งประตูสำเภาทองแล้วก็สะพานบางเคียน นะครับ นี่ ตอนนี้ทุกฝ่ายร่วมด้วยช่วยกันนี่ผมว่านะครับ จากหนักก็เป็นเบา จากเบาก็พวกเราก็รอดกันทั้งหมดนี่ผมก็ happy แล้วครับจริงครับนี่ ครับ เราพยายามจะเก็บให้หมดเลยละครับ ดูครับความหนาแน่นเพราะมันเป็นคอขวดตรงนี้เสร็จแล้ว วัชพืชมันจะมาอัดกันอยู่ตรงนี้แหละครับ นะครับ ท่านรองสุวัฒน์ท่านสสณัฐวุฒิวันนี้ ทุกฝ่ายร่วมด้วยช่วยกันแบบนี้นะครับ อย่างเงี้ย มันผมว่านะครับ ยังไงชาวนาเรา ต้องได้เก็บเกี่ยวนะครับ นะครับขอให้ทุกท่านสบายใจได้พวกเราสู้กันเต็มที่ครับ เหลืออีกไม่เยอะแล้วครับแล้วก็ทางด้านบนนู่น กำนันหนุนกำนันสุวรรณสุริแสงบอกว่าเรียบร้อยแล้วครับด้านด้านบนนู่นหมดแล้ว เพราะนั้นก็เหลือแต่เฉพาะตรงนี้ หน่อยเดียวนะครับ หน่อยเดียวนะครับ ท่านด็อกเตอร์ครับ
ว่า
กำนันหนุนรายงานมาว่าด้านบนเรียบร้อยหมดแล้วก็เหลือแค่ตรงนี้แค่นั้นเอง
ใช่
จบนะ
จบเลยเอาให้จบเลย
นี่นะครับ
สักสักนี่กี่ทุ่มเลย
อ๋อนี่เพิ่งจะเที่ยงคืนเจ็ดนาที
อ๋อสักตีสามก็จบมั้ง
ตีสามน่าจะจบนะครับ
ต้องจบ
<laughs> นี่นะครับ อ่าผู้ใหญ่จำลองนอนนอนตาหลับนะเพราะว่าผู้ใหญ่จำลองว่าคืนนี้ถ้าน้ำขึ้นอีกผมไม่รอด
เสร็จบ่อกุ้งบ่อปลาบ่อกุ้ง
<laughs> นี่นะครับ โอ้ดีใจครับ วันนี้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ จาก ประตูรอสี่ขวา มาสะพานดอนกระเบื้องมาสะพานบางตะเคียนแล้วก็มาจบที่ ประตูสำเภาทองนะครับประตูน้ำสำเภาทอง
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราอาจจะไปช่วยประตูบางสามอีกนิดนึง
อ่าประตู
เออรถอบจทำไม่ทันหรอกเดี๋ยวต้องเอาเอาไปเสิร์ฟอีกตัวตัวสองตัว
อ่า
แปลว่า ทั้งคลองสำเภาคลองสำเภาคืนนี้จบ
อ่า
พรุ่งนี้เป็นคลองสองพี่น้อง
อ่า
คลองสองพี่น้องประตูบางสาม ก็พรุ่งนี้ต้องจบต้องจบ
ก็จะจบหมด จบหมดทั้งกระบวนการนะครับ
พอแล้วงบยับยั้งไม่ต้องทำแล้ว
<laughs> อันนี้นะครับ
เงื้อง่าราคาแพงนะ
นี่ นี่นะครับ เราพยายามจะเก็บขึ้นให้หมดแหละครับ นี่นะครับ นี่เห็นน้ำขาวๆอยู่ตรงข้างหน้านี่เองนะครับ
อีกประมาณสักห้าสิบเมตร
ห้าสิบเมตรประมาณนั้นพี่ประมาณห้าสิบเมตรนะครับ ประมาณห้าสิบเมตรเดี๋ยวจบแล้วครับ ก็พี่น้องชาวสองพี่น้องนอนตาหลับได้นะพี่นะ
ก็มันปล่อยมาเพิ่มมากขึ้นมันจะหลับยังไงอะ
<laughs>
เอ้า หมอเมอก็มาช่วยกันหมด
อามานี่หมอบอยนี่โอ้โหนี่กำลังสำคัญเลยกำลังหลักเลยนี่นี่หมอบอยนี่นะครับ นี่
เอาคืนนี้ให้จบเลยไหม
คืนนี้ต้องจบนี่
ต้องจบ กองกันเป็นภูเขาเลยนะ
เราอดนอนนี่คืนเดียวเพื่อพี่น้องประชาชนคนสองพี่น้อง
นี่ โอ้โหนี่
ไม่ใช่ก็ไม่ ไม่ใช่ยกคอก็ยกยกบานกันอีกนะ
<laughs> นี่นะครับ ด้านด้านนู้นคือประตู สำเภาทองน้ำไหลปังเลยนะครับเนี่ยตรงนี้มันเป็นคอขวดเนี่ย สวะมันจะมาอุดอยู่ตรงนี้นะครับ โถมกันเป็นภูเขาไปแล้ว นี่นะครับ
เดี๋ยว
เรียบร้อยแล้วครับ
กอใหญ่ๆของพี่อ่ะ
กอใหญ่เลย
เที่ยงคืนสี่สิบสองนาทีนะครับ
มันน่าจะหลุดมาแล้วมั้งกอใหญ่
จบเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ
น่าจะมาติดมั้งแต่กอใหญ่มันเป็นชุดกอใหญ่พวกดูทีนึงแต่ตัวดูทีนึงแค่ไล่แบบไม่รู้
นี่ครับ นี่
เนี่ย
ไม่ใช่กอใหญ่มัน
อืม
กลัวกลัวอีกกอนั้นมันจะมาติด
จะเป็นไอ้เนี่ยที่เทียบนะครับอ่ะ
แต่ว่า
แม่
เออ
คิดว่าผ่านยังไง
แม่นี่นะครับ มีความสุขกันนะครับ
แต่ใจผมว่าจะ
งานจบมีความสุขกันนะครับนี่
แต่นี่ว่า
เป็นไงครับนี่
ไฟจะหลุดมาได้
น้ำไหลปังแล้วครับ
โอ้เบียดกันว่าเนี่ยมันขา
เที่ยงคืนสี่สิบสองนาทีนะครับ เรียบร้อยไปได้ด้วยดีนะครับ ประตูรอสี่ขวาสะพานดอนกระเบื้อง สะพาน
เราก็ไปไล่
เอ่อสะพานสะพานบางตะเคียนแล้วก็มาจบที่ ประตูน้ำสำเภาทองนะครับ
มันก็ไม่ไปครับตี
นี่ครับ
มันไปไล่
โอ้โหนี่
เด็กอยู่แถบนี้แต่ติด
พองานจบนี่โม้กันกลัดเลยนะครับหนุ่มหนุ่มกำนันสุวรรณนี่คุยเอ้งเลยนะครับไอ้กำนันหนุนเป็นไงครับเรียบร้อยนะ
ครับผม อ่ะก็ต้องถามลูกพี่เรียบร้อยหรือเปล่าต้องบอกว่าร้อยเรียบไป่แล้ว
นี นี่หมอบอยเป็นไงหมอบอยโอ้โหแน่นอนไหมนี่แพทย์แพทย์แพทย์บางเลนนะ
เอาเรื่องคนนี้
ลูกพี่จบแล้วนะ เอาไม่ต้องวีไม่ต้องพูดครับ
ยังครับ
เฮ้ยบอยเป็นไงมาบอย
เรียบร้อย
เอานี่แพทย์บางเคียนมาไงครับเนี่ยโอ้โหนี่นี่เรียบร้อยนะครับแพทย์โอ้โหนี่แน่นอนเลยครับ
เรียบร้อยเรียบร้อย กำลังใจกำลังใจ
แน่นอนแพทย์บอกว่ามาเป็นกำลังใจครับนี่ เรียบร้อยนะครับพี่น้อง
เอาละฝันดี
หลับฝันดีครับโอเคครับขอบคุณครับ
แต่พวกกู